สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ OHMZING นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแบบ เอ่อเอ่อ สอนจัดทรงรถเชงอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แบบรถเชงพันเมตรหน้าดำอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ก็ต้องซื้ออะไรบ้างครับ
คือคันนี้นะครับผมนะครับ
ก็
ก็มามาดู จากข้างหน้าเลยนะครับผม
นี่มาดูมาดูตรงนี้ครับ
จากข้างหน้าเลยนะ
นี่ครับ ก็เป็นหน้าดำนะครับผมหน้าดำ
หน้าดำครับหน้าดำถอดสลักครับ
หน้าดำนะครับผม หน้าดำนะครับ ก็ ถ้าใครอยากได้ทรงนี้นะครับ ก็ดูเอานะครับผมทรงนี้ ก็พูดไปแบบทำเนียงทางอื่นเขาจะไม่รู้ว่าเราอยู่จังหวัดไหน
ใช่
แบบนี้นะครับผม อ่าทรงอย่างนี้ก็ดูก่อนนะครับ มามาอยู่จากข้างหน้าเลยนะครับผม อยู่จากข้างหน้าก็จะเป็น หน้าดำนะครับผม นี่ก็จะเป็นดุมเจาะนะครับผมดุมเจาะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นกระบอกโช้คเวฟลอยกลางๆเดี๋ยวจะซื้อใหม่อยู่เนาะ
ใช่ครับเราจะไปถอนตังค์พรุ่งนี้
ก็อันนี้ก็จะเป็นฝาเจาะนะครับผม นี่แหละก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ใส่สายดิสสายไม้ครบ
สายไม้นี่เป็นตัวเก่าติดรถเลยนะครับ
ใช่ครับใส่ได้แล้วก็เป็น
ไม่ต้องซื้อครับ
บูทล้อหน้าล้อหน้าดิสนะครับผมก็อันนี้ก็มาปาดใส่เอา
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมันห่างกันเพราะแพงคอมันกว้าง
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นบางโคนกดนะครับผมบางโคนกด ก็นี่นะครับ <coughs> ถ้าใครอยากดูแบบ สอนแบบรายละเอียดเลยก็จะเราดูอีกคลิปนึงครับสอนใส่หน้าดำแล้วก็บางคนกดนะครับผมอันนี้ก็ให้ดูทรงบางคนกดเฉยๆก่อน
บางคนแก๊สนะ
เพราะว่าถ้าทำไม่กดนี่มันจะเด่นขึ้นนะครับมันจะไม่สวยนะครับ
ใช่ครับ
<coughs> ก็มาเป็น เออโลนาโลนายังไม่ได้บอกเลย โลนาก็จะ
สามนิ้วนะ
เหลือระยะดิ่งประมาณเนี่ยครับสองนิ้วประมาณนี้
ใช่ครับ
นางลงก็จะเหลือนิ้วหนึ่งพอดีก็จะทรงสวยนะครับ ก็มาเป็นที่ <coughs> โชคหลังโชคหลัง อันนี้ก็มาสอนแบบว่าจัดทรงเฉยๆนะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้านี่มี
ก็มาดูข้างบนนะครับข้างบนก็จะเป็น มือเบรกอันนี้ก็ซื้อของซูเปอร์คาร์มาเลยอันนี้ ซื้อมาของเวียบร้อยมันก็ได้แปลงเยอะนะครับ นี่ก็เป็นขาอันนี้ก็ถอดปั๊มออกไปเลยนะ แต่เบรกก็ใช้ไม่ได้ก็ มาดู ท่ออ่ะท่ออ่ะรีวิวไปหมดเลยแหละเออ
เรื่องเลย
ท่อเป็นท่อทอโบส้นดอกไม้นะครับผม
ทะโบ
มึงบอกอะไร
ผมว่าสระบุรี
เฮ้ยคุณก็ก็ถ่ายเลยนี่ผมบอกตรงไหนก็คุณก็ถ่ายดิเออ
ถ้าเป็นเต้าโหสระบุรีครับสระบุรี
เออ
ครับ
ผมว่าผมว่าไม่ถ่ายไม่ถ่ายน่าจะดีกว่าเนาะ
ก็จะไปหัวซามันนะ ใช่ผมว่านั่นแหละก็อย่าไปหัวซามันนะเหมือนที่กล้องพูดแล้วแหละ
ก็ไม่รู้ ข้างหลัง เบิ้งฟุกโอ้ย กูก็จะเสียธรรมเนียง มาดูข้างหลังนะครับก็ข้างหลังก็จะเป็นเอ้ย ข้างหลังข้างหลังก็จะเป็นเอ่อยามุนยามุน ดุมเจาะนะครับดุมเจาะอันนี้ก็ใส่ใส่เบรกไม่ได้เพราะว่ามันมันติดคานนะคานมันอยู่ไปสุดคานเป็นอาร์มซูเปอร์คัพนะครับผม
ใช่ครับ
ก็เป็นดุมเจาะนะครับดุมเจาะแล้วก็ดุมสเตอร์เรียบร้อย ถามว่าทำไมเข้าสนิทอันนี้เป็นดุมดุมร้อยสิบนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ดุมหลังร้อยสิบนะครับอันนี้ก็ ดุมสเตอร์เรียบร้อย
ใช่ครับ
ก็ ใส่บูทมันจะมีบูทข้างในอ่ะบูทบูทดุมสเตอร์ก็ เอาเป็นตัวสั่นนะครับตัวสั่นก็ลองวัดดูก็เกียร์ของเดิมก็ได้เกียร์ของเดิมให้มันสั้นสั้นลง
สั้น ใช่ครับ ล้อก็ตรงแล้วครับ
ฝั่งนี้ อ่าแต่ว่าฝั่งนี้ก็ต้องใส่บูทยาวกว่าเดิมนะ
ใช่ครับ มันยาวกว่าเดิม
ถ้า ถ้าถ้าอยากให้มันพอดีก็ใส่ของเรียบร้อยหมดเลยมันจะพอดีเนาะ
ใช่ครับ ใช่
อันนี้ก็บูทตรงนี้ก็ ของเดิมได้แต่มันมันจะชิดหน่อยมันจะชิดฝั่งนี้แต่ก็โซ่ได้อยู่
ได้ครับ ตรงครับ
อันนี้ก็สำหรับสายเชงนะครับมันกินบางคนก็ปาดนะครับ อันนี้คลิปปาดเดี๋ยวจะมีอยู่ เดี๋ยวไม่รู้ว่าไปปาดเดี๋ยวมันไปขึ้นทะเบียนไม่ได้
เออ
เออมันจะไปขึ้นทะเบียนไม่ได้ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า แต่มันก็เช็คหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับขึ้นทะเบียนไม่ได้
กลัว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 ไว้ก่อนนะครับ
แต่ถ้าต่อพรบก็ได้อยู่ครับ ก็เนี่ยแถวนี้เขาต่อให้ฟรีๆ
อันนี้ก็ปาดออกนะครับปาดแล้วแต่คนจะปาดนะครับปาดขึ้นข้างบนนะ แล้วก็เจาะเจาะตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ปาดนะก็เจาะเจาะตรงนี้ ไปเจาะ
ใช่ใช่
นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู
ย้ายย้ายกล่องครับ จอดอยู่บล็อก
เออเจาะเจาะเขาอยู่บล็อกเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ มันคือเงียบๆใช่ไหมฟุกปั่นดิมันไม่ตลกว่ะ เออเรายังไม่ได้บอกขนาดยางนี่ครับ ไว้เจาะมาตรงนี้ครับผม
อยู่อยู่บล็อกครับ
เออ เออเอาแบบนี้แหละ ก็เดี๋ยวยางข่อยบอกทีหลังก็ได้อันนี้มันเป็นโชคเดิมขอรู้นะครับ กับอาร์มยนต์นะครับอาร์มยนต์นี่ก็ อ่า
ตรงนะหน่อยนะ
<coughs> หน่วยเลสซิ่งนะครับ เย็บขออีกก็ได้ครับมันจะเท่กว่านี้อยู่
หน่วยเปอร์ครับหน่วยเปอร์
หน่วยเผยไอ้นั่นมันรถใหญ่ไอ้สัส
พี่ก้องบอกให้แรงไปตัดคานนะครับผม ตัดออกนิดนึง
คันนี้ชื่ออะไรครับ
แล้วก็โยนสุด
อันนี้ชื่ออะไร คันนี้
ตัก อีกาแดงอีกาแดงนะ
นี่อ่าอีกาแดง ก็
ไม่ไม่เอา
ก็แล้วก็สเตอร์ไม่บอกสเตอร์ไม่บอกแล้วแต่คันจะไล่คันนี้กับหมกไว้ก่อน
บอกครับบอกไม่ค่อยบอกครับ วันที่ไล่เสร็จ
ก็ประมาณ ประมาณนี้นะครับผมคันนี้ไม่มีอะไรเยอะรถเชงเนาะ หมดเลยอย่างยางก็จะเป็นสี่ห้าเก้าสิบนะครับผม
หน้าหลังเลยครับ
ครับแล้วก็
สเต็ปเครื่องบอกไหม
ติปเครื่องหาสามล่างเดิม
หกห้าครับลูกเดิม
เอาเถอะ
ห้าสามลูกเดิมครับ
<coughs> หาสามลูกเดิมครับผม ลูกเดิมไอ้ลูกลูกเดิมของหาสาม
เรือนเป็นเรือนเดิมนะครับ
เรือนเดิม
เรือนเดิมยี่สิบเจ็ดยี่แปดครับยี่แปดเรือนเดิมยี่แปด
เรือนเดิม ขวานเรือนเดิมขวานมัน
แคมเป็นแคมของ ของนี่ครับนี่
อ่ะเดี๋ยวเอาลงเอาลง
อันนี้เจาะไรเบาครับ
เอาลงเอาลงก่อนเอาลงอยากให้ดูทรงก่อนดูทรงตอนเอาลง
อันนี้ครับเจาะไล่เบาเหมือนกันครับ
<laughs> จอเลยเบาจอเลยเบาไปถ่าย เดี๋ยวออกกัน พวกเอาไป
อันนี้เดี๋ยวไม่เชงครับ
อ่า ทรงก็จะประมาณนี้ หวยเอ้ยเผาจะโคตร เผาใช้ได้อยู่นั่น ทรงประมาณนี้ครับ
เยอะนะมันวันนะมันวัน
โทษที นั่นแหละใครที่อยากทำตามนะครับน็อตเดี๋ยวมงคลกดถ้าใครอยากทำตามก็จะมี
คลิปสอน
อ่า
เต็มตัว ตัวเต็ม
<coughs> คอกูไปในแห่งหน้าทำไมเสียงกูไม่ออกวะ
ไม่รู้ตัวสำเนียงเหนือปวด
อืมว่าสำเนียงว่าสำเนียงโคราชเยอะเกิน
น้ำมัน
ไม่รู้ว่ามันคือไหมนะ มันคือป่ะไม่คือหรอก พูดพูดเล่นเล่นไปงั้นแล้วฮ่าฮ่าไปเนาะ
ใช่ครับมาไปก็ศรีสะเกษบ้านอำเภอวายุก็อยากลงก็ลงได้ครับตำรวจ
เออ มาถั่ว
มาถั่วครับ
รถผมก็แบบรถเดิมอ่ะนี่รถผมเลย
นี่
ใช่ไหม
ตำรวจแล้วตำรวจตำรวจ
ดูมันมันทำอะไร มาจะจะให้ฟังเสียงหน่อยสักสักนิดอันนี้ก่อนแนะนำถ้าใครใส่สเตอร์เล็กก็ไปเจียวนะครับนี่ไอ้ดุมสเตอร์นี่ครับ
ใช่ครับได้
เดี๋ยวมันมันจะปีนคันนี้ปีนเลยเนาะ
ปีนปีนดังแตกนะครับ
เออมันปีนอยู่
เอาขาตั้งลงดีดิน้อง
ต้องให้บอก
ดูดูนี่ต้องให้บอกอีกแล้ว
อะไรวะ
เออฟูกวางไม่น่าโยนไปยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เออเนาะ
เออ อันนี้ก็
อันนี้เป็นเสียงของท่อโบสระบุรีนะครับ
ก็เป็นของเดิมนะ
เอากล่องเดิมมาใส่เล่นก่อนเนาะตามจริงกล่องเป็นกล่อง
ใช่
remap อ่ะ โลนี่แนะนำให้ใส่เป็น หนึ่งจุดสอง นะมันจะสวยอันนี้ หนึ่งจุดสี่ เดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่เนาะ
เดี๋ยวค่อย
อันนี้ก็แลกมา
ถ่ายรูปใหม่ก็พอ
ตามจริงซุมดุมยอดแหละแต่
เปลี่ยน ใช่
มันจีกนะครับมันจีกไปเดี๋ยว
ก็กระบอกก็จะเปลี่ยนใหม่ก็เป็นซื้อแบบกึ่งนะผมแท้กึ่ง
อันนี้บอกให้ช่างเขาเซตเซตหนึ่งก็ได้ถ้าคนจะแบบว่าลงต่ำๆเนาะ
ใช่ครับ
โอเคแค่นี้แหละโอ้ยครับสำหรับคลิปนี้ก็
จบเพียงเท่านี้ครับ
ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ
นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปเอ่อรีวิวเอ้ยไม่ใช่สอนตะบางบางคนกดนะครับผม ก็ นั่นแหละครับ เดี๋ยวให้เจ้าของคลิปตัดคลิปครับผมก็
อืม ก็ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าโควิดเนาะ
ครับโควิดมันร้ายครับก็ตอนนี้ผมก็เป็นแล้วครับผม
อืม
ใครจะโดนเนี่ย
ติดแล้ว
ล้มเลย
ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเท่าไหร่ โอเคครับแค่นี้นะครับ เจอกันที่หน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยตอนนี้จะถึงเออประมาณ
ห้าร้อยละ
เออจะถึงประมาณหนึ่งพันแล้วครับหนึ่งพัน
เออจะจะถึงหนึ่งพันแล้วครับอีกอีกสี่อีกหกสิบคนครับ
อีกคนสิบคนครับ
สู้ครับ
อีกหกร้อยครับ
<laughs> ถ้ามันเป็นจริงๆน่าจะดีเนาะ
เดี๋ยวดิ
โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub มึงมึงไม่มึงไม่กดอะไรก็ได้แต่ว่าขอขอให้กด
โอ้
sub ให้หน่อย